Whoa!
Eek!
Huh.
เกมนี้นะครับ แนะนำอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก่อนจะใช้พลังงานทำอะไรเนี่ย แนะนำให้แบบ
Hi, hi.
คิดให้ดีก่อนนะครับ เพราะว่า พลังงานเนี่ย อาจจะหายากนิดหน่อยนะครับ
Oh.
แต่ถ้าเราวางแผนวิเคราะห์อะไรดีๆเนี่ยนะครับ เราสามารถ เล่นได้แบบเรื่อยๆเลยนะฮะ เพราะว่ามันมีเครื่องสร้างพลังงานด้วยนะครับ เกมนี้ อันนี้เราก็ตามเกมไปก่อนนะครับ ช่วยเจ้าหมาเนาะ เจ้าโบนะครับ
Oh.
หมาชื่อแฮงค์นะฮะ เดี๋ยวผมจะเรียกโบแล้วกันง่ายดี อันนี้ก็จะเป็นกระดานภารกิจนะครับ เขาให้เรานะครับส่งดอกทานตะวัน นะครับ 3 ดอกก็เก็บเกี่ยวจากตรงนี้เลยนะฮะ อันนี้ก็ปลูกใหม่ครับ เล่นไม่ยากนะครับสำหรับเกมนี้ นี่ก็จะเป็น quest ให้เราทำนะครับ เคลียร์ต้นไม้นะ1เก็บกิ่งไม้6แล้วก็ ซ่อมแซมร้านขายดอกไม้นะครับ ไปตาม quest เลยฮะ พอครบแล้วใช่ไหมเราก็สร้างเลยครับ
Whoa!
ก็จะมี quest ต่อไปมานะครับกำจัด วัชพืชเพื่อรับหญ้านะครับ แล้วก็เคลียร์ เรืออับปางนะครับ แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยพวกนี้นะครับเราสามารถแตะได้นะเนี่ยพวกหินพวกอะไรเนี่ยแต่ว่าแนะนำอย่าเพิ่งไปแตะนะครับ เราทำตาม quest ไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะ มีพลังงานพอในการทำ quest ต่างๆนะครับ เจ้าแฮงค์ผู้น่าสงสารยังคงหวาดกลัวช่วยปลอบมันหน่อยได้ไหมนะฮะ เรากอดแฮงค์แล้วกัน นี่นะครับจะเป็นการซื้อเล้าไก่นะฮะ เอาไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน โอเคนะแถบนี้ครับคือการซื้อไก่ เราก็จะได้ไข่มานะฮะ ตอนนี้ครับเกม เลิก สอนเราแล้วนะครับเราก็สามารถแตะนั่นแตะนี่ได้นะครับโดย แตะแบบไม่เสียพลังงานนะครับนี่ก็คือพวกกล่องอมยิ้มพวกนี้นะครับ ในส่วนของพวกนี้นะฮะ พวกนี้นะครับ ยังไม่ต้องไปแตะนะฮะเราทำ quest ไปก่อนครับ อันนี้เขาให้เก็บยางไม้6นะครับแล้วก็ตัดต้นมามถ้าเราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะฮะ เราก็แตะที่แว่นขยายไปได้ครับ วันนี้ใช้35เลยเหรอ อันนี้คือโรงผลิตอาหารสัตว์นะครับ แล้วนี้เขาให้ปลูกข้าวโพดกับผลิตอาหารนะฮะ เราสามารถซื้อไก่เพิ่มได้1ตัว แล้วก็ แปลงปลูกนะครับ เราเก็บตรงนี้ก่อน แล้วก็เราจะปลูกข้าวโพดนะฮะ แล้วเราก็ปลูกเพิ่ม แล้วเดี๋ยวเราไปผลิตอาหารสัตว์นะครับ แต่ตรงนี้นะฮะเราก็ลากไป วัตถุดิบไม่พอนะฮะ ไม่เป็นไรครับเราผ่าน quest ละนะฮะ มาก็ไปต่อครับค้นหากระท่อมใช่ไหมแล้วก็เคลียร์ตรงนี้ก่อน เราก็จะเจอเพื่อนของเรานะครับชื่อว่าเคียนน่านะฮะ ผมเคยเล่นเกมนี้มาตอนที่เกมนี้เปิดใหม่แรกๆนะครับในช่วง เมษายนเนาะนะครับในช่วงเมษานะครับ เคยคิดว่าจะอัดลงด้วยนะแต่ว่า ก็ไม่ได้อัด ลงเลยนะฮะ เพิ่งจะมาเริ่มอัดเกมนี้นะครับ เพราะว่าเห็นเกมนี้ติดอยู่อันดับต้นๆใน การโหลดนะครับ ตรงนี้ก็เคยเป็นน้ำพุมาก่อนนะครับแต่ว่าเกิดแผ่นดินไหวเนาะ ก็เลยพังไปหมดเลยนะฮะ เราก็ต้องหาเนี่ยครับดอกนี้นะครับมาประดับ แล้วก็ไปเอาพวกเขามานะครับ แล้วก็ต้องไปซ่อมท่าเรือก่อนนะครับ ใช้ยางไม้ นี่ครับ เดี๋ยว quest มันก็ให้เรามาเก็บเองนะครับ โอเค สร้าง
Whoa! Oh.
พอเราสร้างเสร็จใช่ไหมฮะ เราก็จะมีแบบ World Map มานะฮะ เราก็ไปป่าของลีเมอร์นะครับ ลีเมอร์เนี่ยก็คือลิงชนิดหนึ่งนะครับ ที่หางมันลายๆนะฮะ ผมนึกถึง การ์ตูนเรื่องครูดเลยนะฮะเนี่ย เราเจอแล้วครับ
Wow. Uh-huh.
เราต้องเก็บให้หมดนะฮะ สามารถสั่งงานซ้อนได้นะครับเนี่ย แตะไปเลยครับ เดี๋ยว เราก็จะมาเก็บเองนะฮะ ครบแล้วนะครับ แล้วก็กลับไปที่สวนดอกไม้ครับ คือการเอาดอกเข็มที่เราเก็บมาฮะ มาใส่ ให้ครบนะครับ
Oh. Uh-huh. Oh.
ไม่รู้ว่าโรงงานผลิตพลังงานเปิดหรือยังนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูก่อน หม้อต้มนะครับ นี่ เราต้องซื้อหม้อต้มก่อนนะครับปึ๊บ เดี๋ยวนะ เราหาที่ปลูกดีๆก่อน ไม่ใช่ที่ปลูกสิ เราหาที่สร้างดีๆก่อน เอาไว้ใกล้ๆบ้านเลยแล้วกันนะครับ นี่ แล้วเราแตะที่หม้อต้มครับ ใส่ของที่เราเก็บตามทางนะฮะ ครับ เราสามารถผลิตพลังงานได้นะครับ อันนี้จะเป็นระเบิดนะครับ นี่ เราไว้ทำลายพวกคริสตัลนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็วางทำลายไว้ครับปึ๊บ จะหลบหรือว่าไม่หลบก็ได้ครับ เราไม่โดนนะ นี่ ได้มาเยอะเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ กลับไปยังป่าเหรอ เดี๋ยวผม สร้างเครื่องนี้ก่อน ขาดหินอีก 6 นะครับพวกอันนี้ฮะเนี่ย กล่องลูกกรวดพวกไหเนี่ยเก็บได้เลยนะฮะ ไม่เสียพลังงานครับแล้วเราเอาไปสร้างพลังงานได้นะครับ นะมีอยู่เต็มไปหมดเลยครับ ทั่วเกาะนะฮะ ส่วนนั้นอื่นๆเนี่ยนะครับอย่าเพิ่งไปแตะนะ เอาที่จำเป็นในการส่ง quest ก่อนนะครับ แต่ที่เราแตะได้ก่อน หินครบแล้วนะฮะ แล้วก็สร้างได้ครับ แล้วก็ quest จะให้เราสร้างเชือกนะครับ ผมเร่งไปเลยแล้วกัน เรากลับไปที่ป่าของรีเมอร์นะครับ เราก็จะเจอใครนี่แฟรงค์นะฮะ ซึ่งแฟรงค์เนี่ยจะให้เราตามหาลูกโป่ง3ลูกนะครับ
Uh-huh.
quest นี้นะครับถือว่าใช้พลังงานเยอะเลยนะครับ แล้วเราก็ต้องเคลียร์นั่นเคลียร์นี่นะครับ เพื่อหาลูกโป่งนะฮะ พอเจอลูกโป่งแล้วเนี่ย เราจะยังไม่ได้นะครับเราก็ต้องไปทำ quest ให้เจ้าลิงลีเมอร์ก่อนนะครับ เนี่ยมันต้องการผลส้มใช่ไหมฮะ เราก็ต้องเก็บผลส้มครับ ซึ่งมันไม่ได้มีแค่ต้นเดียวนะ
Well,
โทบี้นะครับ
Yes. Oh.
เหมือนโดนมะพร้าวตกใส่หัวนะครับแล้วก็สลบไป
Well.
โทบี้ถูกลูกมะพร้าวหล่นใส่นะครับเราจะแซวเขาหรือว่าเราจะดูแลนะครับเราเก็บมะพร้าวหรือว่าเรียกหาลีเมอร์นะครับ ผมเป็นคนดีครับผมแซว โอเคแล้วก็วาง ส้มอยู่ในตะกร้านะครับ เราก็จะได้ลูกโป่งมา1ลูกนะครับ ซึ่งยังเหลืออีก2ลูกนะฮะ ปุ๊บก็จะมี quest ใหม่โผล่มานะ แล้วก็เคลียร์พื้นที่ไปก่อนครับนี่ เราเจอเจ้าลีเมอร์นะครับเก็บลูกโป่งส้มไว้ เขาให้หาดอกสีแดงนะครับ เราได้ระเบิดมาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราไประเบิด แร่นะครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็ วางระเบิดครับ เดี๋ยวเรา โอ้พลังงานเราจะหมดละนะฮะ เราได้ลูกโป่งสีเหลืองมานะฮะ แล้วก็ขาดอีกหนึ่งลูกครับ แล้วก็เครื่องผลิตพลังงานอีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือตรงนี้ครับ นี่ในป่าลีเมอร์นะครับ ข้างๆนี้เราก็สามารถใส่นี่ พวกผลไม้ไปได้นะครับ นี่ฮะ เราก็ได้พลังงานมาแล้วใช่ไหมฮะ ไปทำต่อเลยครับ อันนี้เขาให้หา ไอ้เจ้าลีเมอร์เนี่ยให้หาผ้าใช่ไหมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยว ผ้าดอกไม้หนึ่งนะฮะ แล้วก็ให้เราเปิดหีบสมบัติที่อยู่ตามถนนนะครับ นี่ แล้วก็สร้างครับผมเร่งเลยแล้วกันนะฮะ เรียบร้อยลูกโป่งเราก็ครบ3ลูกแล้วนะครับ นี่ คือลูกโป่งครับ เอาละครับใครที่จะเล่นเกมนี้นะครับก่อนอื่นเนี่ยเข้าเกมมาแล้วนะครับแนะนำให้ทำตามเกมก่อนนะครับเคลียร์เท่าที่จำเป็นนะครับอย่าไปเคลียร์ให้หมดนะครับไม่งั้นเนี่ยเราจะสูญเสียพลังงานนะครับ
Huh.
ถ้าเราเล่นไปตามเกมเนี่ยนะฮะ
Huh?
เราสามารถเล่นไปได้ไกลนะครับ เนี่ยอย่างผมเนี่ยตอนนี้พลังงานของผมยังไม่หมดนะครับนี่เราก็ได้เพิ่มมาอีกเรื่อยๆนะฮะ
Uh-huh.
แล้วก็ การสร้างพลังงานนะครับก็สร้างได้จาก ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ฮะ ก็คือการเอา ผลไม้นะครับ นี่ไปใส่ แล้วเราก็จะได้มานะครับต้องใส่ให้เต็มนะครับ แล้วก็จะมีคูลดาวน์ก่อนนะฮะแล้วก็อีกที่หนึ่งครับสำหรับ ใครที่เริ่มเล่นแรกๆนะฮะผมจะกลับหมู่บ้านก่อน แล้วก็อีกที่หนึ่งครับก็คือตรงนี้ฮะ นี่ เราก็ใส่ให้เต็มนะครับ พอเต็มแล้วเนี่ยเราก็จะได้พลังงานมาครับของพวกนี้นะครับก็จะได้จาก กล่องท็อฟฟี่ไหอะไรที่ตกตามทางครับแล้วก็ได้จากการส่ง quest กระดานนะครับ มันจะมี quest พิเศษนะครับ ที่จะมีกล่องไม้อยู่นะครับ แล้วก็ส่งไปครับ แล้วเราก็จะได้มานะครับ นะครับ ที่เหลือเราก็เนี่ยทำ quest ให้หมดนะครับ ก็สามารถ ไปต่อเนื่องได้เรื่อยๆเลยนะครับ มีพวกรางวัลมาด้วยนะครับ
Whoa!